ทำไมมาเล่นดนตรีไม่ไปเป็นดารา ไว้หน้าม้าทำไม เพลงแรกที่หัดเล่นกีตาร์ครับ
สวัสดีครับอ่าวันนี้เพชรบ้ามาทำคลิป Q&A นะครับ ก็อยากจะทำคลิปนี้นะฮะเพราะว่ามีคนถามเข้ามามากมาย
แบบเน็ตไอดอล
ไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์ในคลิปต่างๆนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมารวมตอบทีเดียวเลย เดี๋ยวมาดูที่ว่า มีคนถามเรามาว่าอะไรบ้าง
อ่ะคนแรกนะคะ คุณแหนมเมืองย่าโม ในเพจที่มาของคอนเซปต์เล่นแต่เพลงยุคเทปได้แรงบันดาลใจจากอะไรคะ
ที่มาของคอนเซปต์เล่นเพลงยุคเทปก็เพราะว่าเออตัวผมอ่ะชอบเพลงยุค เก้าสิบ แล้วก็คือเราเติบโตมากับยุคนั้นไง เราก็เลยชอบที่จะเล่นเพลงยุคนั้น ก็เมื่อก่อนก็เล่นเพลงหลากหลายนะ ก็มีเพลงสากลบ้าง เพลงใหม่ๆบ้าง แต่ว่า เล่นแล้วมันไม่มีความสุขเท่าเพลงยุค เก้าสิบ อ่ะ ก็เลยเล่นในเพลงยุค เก้าสิบ ครับ
ต่อไปนะคะ คุณสิทธินันท์ทำไมมาเล่นดนตรีไม่ไปเป็นดาราตุ่มโป๊ะ
เฮ้ย ก็ใจก็อยากเป็นดาราอยู่นะแต่ว่ามันไม่มีโอกาส
อัน ดาราแนวไหน
<laughs> เล่นดนตรีแล้ว ก็ใคร
มีผลงานอะไรบ้างไหนเล่าสิ
ผลงานในเกี่ยวกับดาราเหรอ มันก็ไม่เชิงเป็นดาราหรอกก็
โอ้ยถ่อมตัว
ก็แค่เคยไปถ่ายโฆษณา
โฆษณากี่ตัวคะ
ประมาณนั้น โฆษณาก็
มีอะไรบ้าง
เป๊ปซี่เน็กอ่าอกไก่อบชันอ้อยห้าดาว อร่อยไหมลูก อ่าอันนี้เคยเคยดูไหม
อาจจะเคยคุ้นๆ
แล้วก็มีเอ่อโฆษณาไวไวครับ ถ่ายกับพี่ป๋องประพลทองพลับ แล้วก็ พี่หนุ่มกรรชัย แล้วก็ยิบๆย่อยๆแบบ
music อ๋อ
เอามิวสิกวิดีโอนี้นิดหน่อย มิวสิกวิดีโอก็มี มีต่อภูอาสยามเพลงกล้วยตานี อ๋อเพลงสามสิบกันเจ็บของเอลิโอ แล้วก็เพลงอยากเปลี่ยนเสียงนาฬิกาของ พี่สอน
กี้
ของแม็กกี้ เพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าเพลงนี้เขียนด้วยรัก อันนี้ที่
เป็นพระเอกนะคะ
อันนั้นพระเอกนะ อันนี้ที่พูดถึงนี่คือที่ได้ตังค์นะ
เป็นตัวประกอบ
ไอ้ที่ไม่ได้ตังค์ก็จะเป็นเพลงคนดีไม่ห่างเหินนะ อันนั้นก็พระเอกกัน แต่ไม่มีนางเอก
อ่า ทำไมไม่ไปทำงานธนาคารมาเล่นดนตรีทำไม
ทำไมไม่ไปทำงานธนาคาร ไม่เคย
อันนี้น่าจะกวน
ไม่เคยคิดจะไปทำงานธนาคารเลย เพราะว่าหนึ่งเลยกูไม่มีวุฒินะฮะ เคยแต่ทำงานสเวนเซ่น แล้วก็เป็นเด็กเสิร์ฟร้านเหล้า แจก แจกจัดบูธไว้ไว้ครับอะไรเงี้ย แต่ว่างานธนาคารไม่มีโอกาสได้ทำครับ เพราะว่าเขาเอาวุฒิปริญญาตรีนะฮะ
ทรงผมไม่ได้
แล้วก็ ไลฟ์สไตล์ไม่ได้อะมันต้องตัดผมสั้น ไว้ทรงนี้เขาไม่รับอ่ะ ก็เลยไม่ทำ
คุณมณิลานะคะ อ้ายเพชรอยากเป็นพระเอกภาพยนตร์เรื่องอะไรมากที่สุด
อยากเป็นพระเอกเรื่อง สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองครับเอ้า
ใส่เอฟเฟกต์
เว้ยต้องเป็นพี่ติ๊ก
อยากเล่นอ๋อก็ต้องเป็นแดงไบเล่
ต้องเป็นแดงไบเล่แน่นอน
ไหม
ทำไมมีไอแดงนึงกูตบไม่ได้เหรอ
โอ้
อันนี้เป็นคำพูดของโป๊ระเบิดขวดนะฮะก็ เป็นเมียเราอ่ะต้องอดทน มันละพา <laughs>
คุณพีรพลนะคะพี่คือไอดอลเรื่องทรงผมอยากรู้วิธีดูแลผมและใช้แชมพูหรือครีมอะไรครับ
เอ่อผมเนี่ยเป็นคนที่สระผมทุกวัน นะฮะ คือวันไหนไม่สระผมผมมันจะแบบเป็นช่อๆมันผมเป็นคนผิวมันมากแม่งมันยันไปยันไปผมอ่ะก็เลยต้องสระผมทุกวันแล้วก็ไม่นวด นั้นหลังไปคุยกับช่างทำผมก็บอกว่าไม่ต้องไปนวดสระอันเดียว
เพราะผมน้อยอยู่แล้ว
ใช่ผมน้อยด้วยก็คือสระอย่างเดียวแต่สระทุกวันใช้หลักๆใช้มาเป็นสิบปีแล้วก็ซันซิล
ต้องเข้าแล้วนะ
ซันซิลต้องมานะฮะจะหมดแล้วด้วยเนี่ย
ไว้หน้าม้าทำไม
ไว้หน้าม้าทำไมเพราะว่าเป็นคนหน้าผากกว้างมาก
อย่าอย่าเลยเข้าเข้าเรื่อง
นะฮะ <laughs> เป็นคนหน้าผากกว้างมากเลยก็เลยแบบไว้ผมม้าเพื่อปิดบังหน้าผากนั่นเองครับ
อ๋อโอเคมันก็มันก็โยงไปคำถามต่อไปเลยมึงมีหน้าผากไหมครับคุณ
มึงมีหน้าผากไหม
<laughs> บิกกี้ อ่า
มีหน้าผากกูอยู่นี่กูเอาผมปิดไว้อ่า
หน้าผากเยอะด้วย
ใหญ่มากอ่ะครึ่งกระบาลในสัตว์ถึงเนี่ย
เยอะไป ชีวิตเดียวโอกาสเดียวเพลงแรกที่หัดเล่นกีตาร์ครับ
เพลงแรกที่หัดเล่นกีตาร์ที่จำความได้เลยน่าจะเป็นเพลงเอื้อมไม่ถึงของพี่ป้างครับเพราะว่า เพลงนี้มันมีอยู่แค่สามคอร์ดเราก็เลยหัดเล่นได้ ได้อย่างง่ายดาย D A G แค่นี้ จบเพลงละเอื้อมไม่ถึงป้างครับ
ก็แนะนำคนอื่นที่หัดเล่นเนาะ
อืมไม่ยากไม่ยาก
เกิดละ เพลงที่คนไม่ขอแต่อยากเล่นที่สุดจากคุณเล็กเกตบอย
อืม
คือคนไม่ค่อยขอ
คนไม่ค่อยขอและอยากเล่นก็น่าจะเป็นเพลงของ ไบโอนี่อ่ะ คือผมไม่ได้ชอบไบโอนี่ชุดแรกมากเลยอ่ะ แล้วก็ ไม่ค่อยมีคนขอขึ้นมาเพลงเนี่ยเพื่ออะไรอ่ะของไบโอนี่อ่ะ
อ่ะไหนลองเล่น
เพราะมากเลยอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเผื่อ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็สิเข้าไปหาฟังดูแล้วกันนะครับ
เดี๋ยวลิขสิทธิ์ ไปหาฟังมีเพลงอื่นอีกไหมลึก
เพื่ออะไร
จะอีกนานเท่าไร
ลึกๆหรอ
ๆหรือว่าอะไรนะที่ชอบ
ขอบคุณฟ้าฝนเป็นใจก็เพราะ
อืม
ไม่ค่อยมีคนขออ่ะแล้วก็ แล้วก็ชอบเพราะดีนะแต่ไม่มีทางนี้เมื่อก่อนก็อยู่ในหมวดนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้คนขอเยอะแต่ก็ส่วนมากก็จะเป็นคนทางบ้านมากกว่าทางร้านก็จะมีแบบบางคน แต่ก็จะเป็นตัวจริงเลย
ถ้าถ้าทางบ้านจะจะลึกกว่า
ทางบ้านจะขอเพลงลึกกว่าลูกค้าที่ร้านเพราะว่าเขาตัวจริงไง ตัวจริงเรื่องปิ้งย่าง
คุณเกมเซอร์นอกจากดนตรีพี่ชอบอะไรอีกครับ
ชอบจิ๋ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ชอบ
Activity
อ๋อ activity ก็ชอบชอบเล่นเกม เล่นเกมนะ คือเหมือนกับว่าก็เติบโตมากับเกมเลยอ่ะก็ชอบเล่นเกมไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch PlayStation กีฬาก็ชอบนะแต่ว่า
ได้ไม่ดี
ก็ชอบเล่นเกมมากกว่า เด็กบ้าเกมตอนเด็กอ่ะ
กีตาร์ตัวที่ชอบที่สุดตัวไหนเพราะอะไรครับ แอบถามราคาด้วยครับคุณภานุรักษ์
คือทั้งชีวิตผมมาเล่นกีตาร์อยู่ไม่กี่ตัวนะ ที่หลักๆเลยก็ที่จะมีหลายตัวก็จะเป็นทาคามิเนะ
อันนี้ คนถามเรื่องกีตาร์เยอะ
ทาคามิเนะมีหลายตัวนะแต่ว่าสรุปแล้วที่ชอบที่สุดก็ผมจะชอบกีตาร์ทรงจัมโบ้เพราะว่าผมมันชอบเล่นแบบ strum คอร์ด และเวลากีตาร์จัมโบ้เนี่ยมันจะให้ความกังวานเยอะ ถ้าชอบสุดก็คงจะเป็นตัวนี้แหละ Guild เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ซี อี นะฮะตัวนี้ก็ในห้างก็ขายอยู่ประมาณเกือบเกือบสี่หมื่นผมได้มาก็สามหมื่นปลายๆ ประมาณสามเจ็ดนะ ตัวนี้ชอบมากนะฮะ เดี๋ยวอนาคตเดี๋ยวจะมารีวิวตัวนี้ให้ฟังครบปีกว่าแล้วตัวเนี้ย
ก็ยังชอบอยู่หรือว่า
ชอบ Guild ครับ Guild จัมโบ้
ทำไมต้องเพชรบ้า พี่บ้าจริงเปล่าคะ คุณเอ็กซ์ค่ะ
คือเมื่อก่อนอ่ะจริงๆแล้วเราก็ชื่อเล่นแค่ชื่อเพชรอย่างเดียวแหละแต่ว่าเราก็อยากจะมีสองพยางค์บ้างอะไรอย่างเงี้ยเห็นเขาฮิตกันก็ตอนแรกผมว่าจะเอาเป็นเพชรจ้า แต่คราวนี้เพชรจ้ามันมีแล้วไง ดีเจเพชรจ้าก็เลยแบบไอ้เหี้ยกูเพชรบ้าแล้วกันวะแล้วพอเป็นคนบ้าแม่งทำเหี้ยอะไรก็ได้แม่งไม่มีใครว่าไง
มันบ้าด้วย
แบบเราสมมติเราเล่นแต่เพลงยุคเก้าสิบเงี้ยคนก็บอกไอ้เหี้ยนี่แม่งบ้าแม่งไม่เล่นเพลงใหม่ๆเลยก็กูบ้ากูเพชรบ้าทำไมอ่ะ ก็มันก็จบ อืมกูบ้า
คุณเก๋ ทำไมเลือกเล่นกีตาร์คะ
ทำไมเล่นเล่นกีตาร์ครับอืมมันต้องย้อนไปสมัยผมอยู่ประมาณมัธยมต้นเลยนะฮะที่บ้านผมอะจะมีพี่สาวอยู่แล้วพ่อผมอะเขาซื้อกีตาร์ให้พี่สาว พี่สาวผมมาชอบฟังเพลงไงพ่อก็รักมันแหละซื้อกีตาร์ให้มันมันก็เล่นอยู่ไม่กี่วันหรอกสรุปเล่นไม่เป็นผมไปเห็นว่ามันมีกีตาร์อยู่ผมก็เลยไปหยิบมาแล้วก็เอามาหัดเล่นเปิดหนังสือเพลงดูวิธีจับคอร์ดแล้วก็เอาไปให้พี่ข้างบ้านสอนเล่นกีตาร์ก็เลยเล่นกีตาร์มาทุกวันนี้ครับ อีกเหตุผลหนึ่งที่เล่นกีตาร์เพราะว่าตอนสมัยนั้นอะ เล่นกีตาร์จีบหญิง
คุณบอล จำได้บ้างไหมว่าเคยหลุดเล่นเพลงยุคอื่นที่ไม่ใช่ เก้าศูนย์ กี่เพลง และเล่นเพราะอะไร
เยอะมากเยอะมากเพลงที่ไม่ใช่ยุคเก้าสิบน่ะ
ตอนยุคแรกๆ
อืมยิ่งยิ่งช่วงหลังนี้ก็ยังมีเล่นช่วงยุคสองพันก็ยังมีเล่นเลยที่เล่นก็อย่างเช่นพวกใช่เธอกอดใครก็ไม่ใช่เก้าสิบนะตกลงเราเป็นรายการก็ไม่ใช่เก้าสิบแต่ที่เล่นก็เพราะว่าก็เพราะว่าหนึ่งลูกค้าขอและสองก็มันก็เป็นเพลงที่เพราะดี ที่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันอึดอัดมาก
ก็คืออะลุ่มอล่วยนิดนึง
อ่าเราอารมณ์อร่วยได้ยิ่งถ้าให้ติปมาก็คงจะเล่น
เออ
แต่มันก็ไม่ถึงกับเพลงยุคใหม่เลยอ่ะเพลงยุคใหม่เลยผมผมผม
ถ้ายุคใหม่จะเลี่ยงยังไง ลองลองแนะนำหน่อยว่า
เลี่ยงยังไงเหรอผมก็บอกไปว่าผมไม่ได้เล่นครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องคุยกับเจ้าของร้านที่เขาติดต่อจ้างเราไปเลยว่าเราเล่นแค่แนวนี้นะไม่ใช่ว่าเราเล่นได้ทุกแนวเราเล่นแค่แนวนี้แนวเดียวอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไม่โอเคก็ไม่ต้องมาจ้างเพราะว่าไม่เป็นไร แล้วก็เคยมีมีเออเราก็เคยไปบ่นกับที่ร้านนะว่าเฮ้ยนี่คุยเจ้าของร้านนะเฮ้ยลูกค้ามึงแม่งขอแม่งเพลงตลาดว่ะเฮียมันบอกว่าอะไรรู้ป่ะมึงก็ด่าลูกค้าไปเด็กเฮียว่ามึงเล่นแต่เพลงเก่าอ๋อไอสัตว์
ถ้าแบบว่า
เจ้าของร้านนี้ก็มีด้วยเว้ย
นอกจากเพลงยุค เก้าสิบ ยังเล่นยุคอื่นเป็นไหม ไอสัตว์เสียงน้าค่อม
ไอสัตว์
คุณออฟ
อ๋อก็เล่นได้นะอย่างเพลงยุคแปดสิบอย่างเงี้ยเอลวิสผมก็เล่นได้ก็คือก็เล่นอยู่เพลงแต่ส่วนมากก็จะเป็นเพลงเก่าๆมากกว่าที่เล่นได้นะไอ้สัตว์ เล่นได้เล่นได้อยู่ที่ว่าอยากเล่นหรือเปล่าแค่นั้นเอง
คุณพังนะคะ ปากแบบนี้เคยโดนช้อนแกงบนเวทีไหม ลองเล่าหน่อยสิ
ช้อนแกงไม่เคยเจอเคยมีอยู่เคสหนึ่งเล่นดนตรีอยู่ แล้วก็ได้ยินเสียงปู้ ก็ร้องเพลงไป อะไรวะปู้ปู้ไอ้เหี้ยสักพักมาอีกปู้ ปู้อะไรปู้ปู้วะสักพักมาอีกปู้ พอจบปู้ที่สามมีคนมายืนหน้าเวทีแล้วบอกว่าสัตว์มึงกวนตีนเหรอ เจ้าของร้านทีมงานทุกคนรวบ
รวบเธอ
รวบลูกค้าคนนั้นออกไปนอกร้านครับเพราะว่าฟิลเขาเมาแล้วแล้วก็เหมือนว่าเขามากับหญิงไงและหญิงเขาแบบ เขาขึ้นไงขึ้นอ่ะเอาง่ายๆคนเมาแล้วขึ้นอ่ะเออก็เลยหมั่นไส้กูความแข็งใส่กู ไม่มีอะไรแค่นั้นไม่เคยโดนส้นตีนไม่เคยโดนไม่เคยโดนหาเรื่องเคยมีก็แค่นี้ที่หนักๆเลยก็คือปาน้ำแข็งใส่แค่นั้นเองครับ
คุณเชปีกมารถเต่ายังอยู่ไหม
นี่ไงจอดอยู่เนี่ย
เดี๋ยวขึ้นรูป
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ
อาจจะไปเร็วๆนี้รถเต่า
ไม่ไปถ้าไปก็ได้คันใหม่อ่ะ
อาจจะเป็นมีมีคำถามจากเพื่อนเก่า รู้จักสันเพชรแซ่ล้อไหมครับ
รู้จักดิ
ใครคะ
สันเพชรซ่าล้อคือเด็กชายที่เติบโตมาในร่างของผมนี่เองนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อเป็นพัชรพลตอนอายุสิบห้า
ทำไมเปลี่ยนนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าคนเกิดวันจันทร์อ่ะชื่อห้ามมีสระและสันเพชรมันมีสระเอไงผมก็เลยเปลี่ยนตั้งเองเลยว่าเป็นพัชรพล
แล้วเปลี่ยนแล้วเป็นไงคะ
ก็จากสันเพชรก็แค่ดูดบุหรี่พอเปลี่ยนพัชรพลก็ก็ดูดม้า
เป็นเป็นคำถามต่อเนื่องนะคะ
อ่าว่าไงครับ
จากคุณพี่กิตพี่เพชรสมัยก่อนพี่ดึงมาทีเดียวหมดตัวเลยไหมคะ
<laughs> ไม่หมดครับเกือบเกือบหมดนะฮะไม่หมดครับผมทำไม่ได้ว่ะขนาดใช้ไฟรอแล้วนะก็ทำไม่ได้ปอดผมไม่ใหญ่พอแต่ก็เกือบหมดอ่ะนะ ไม่ดีนะครับอันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ายาเสพติดเป็นสิ่งที่ไม่ดี
เดี๋ยวขึ้นว่าคำเตือน
ยาเสพติดไอ้สัตว์ อดีตให้มันผ่านพ้นไปเป็นบทเรียน
จากคุณประเสริฐจริงไหมที่ชอบปุ้ยสุจินันท์
จริงๆกูชอบทุกคนอ่ะสมัยนั้นอ่ะใครหน้าตาดีกูชอบหมดอ่ะ
ค่ะผ่านมาหมดแล้ว
คือเป็นคนชอบคนง่ายเห็นคนขาวๆสวยๆหน่อยชอบหมดอ่ะไอ้เหี้ย
มีคนมาแย้งแล้วพรเพนล่ะ
พรเพนก็ชอบชอบหมดอ่ะพรเพนนั่งข้างหลังปุ้ยดูนะนั่งข้างหน้ากูชอบหมดอ่ะขอเป็นผู้หญิงกูชอบหมดอ่ะ
อ่ะคุณปิยะนะคะ จงบอกเพลงที่ชอบที่ไม่ใช่แนว เก้าสิบ ชื่อเพลงอะไรในยุคไอ้สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอาจจะชอบอะแล้วแต่ว่าเออเออทำออกมาได้ดีนะ
ยุคนี้เหรอ
โอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหม
โอ้โหคิดไม่ออกเลยอ่ะถ้าได้คิดออกออกเลยก็น่าจะเป็นเพลงคนดีไม่ห่างเหินนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้เล่น เฮ้ยอันนั้นเพลงดีนะ
โอ้เพลงดี
นักร้องยิ่งได้
จะเป็นคนดีที่ไม่เคยห่างเหิน
อันนี้โดนลิขสิทธิ์ปะ
จะคอยเดินไม่เคยห่าง อันนี้เพลงดีเพลงดีสองพันยี่สิบอ่าไปหาฟังซะเพลงดี
เพลงดีไปหาฟังนะ จากคุณตูนของพี่ยาวกี่นิ้วครับ
ของพี่เหรอ
อันนี้ถามเขาหรือถามตัวเอง
ของเหรอ มันวัดเป็นนิ้วไม่ได้ว่ะวัดเป็นกำใช่ไหม <laughs> ไม่เคยเอาไม้บรรทัดมาวัดอ่ะแต่ก็น่าอยู่ที่ประมาณหลักเซนอ่ะ <laughs> ผ่านนี้ทะลึ่ง อยากรู้ต้องมาเป็นเมียกู
จากคุณ เบบี้ฟีดกับคุณ เฉลิมเกียรติ พี่เพชรมีเมียกี่คนครับ
มีคนเดียวครับ ฮะ
ทีละคน
มีคนเดียวครับ
อ๋อคนเดียว
ตอนนี้มีคนเดียวครับ
จากคุณปุ๊กวงพาว แต่ก่อนใช้ชื่อว่าพี่โจ๊กไอศครีมใช่ไหมครับ
ไม่ ต้องบอกเลยนะว่าโจ๊กไอศครีมเนี่ยเป็นรุ่นน้องเพชรบ้าที่ราชภัฏบ้านสมเด็จ
อืม
รุ่นน้องผมนะฮะแต่ว่าก็ไม่เคยได้คุยกันไม่ไม่ได้สุงสิงกันนะหน้ากูเหมือนโจ๊กเหรอ
ทรงผมเหรอ
อ๋อเหรอ
อ่า มา มาใน YouTube บ้างเนาะ
อ่ะ YouTube
เจอแม่ของลูกที่ไหนและจำความรู้สึกแรกได้ไหม แล้วมาเป็นแฟนกันได้ยังไง
เจอที่ไหนผมเจอกับแฟนผมที่ เอ็ม เอส เอ็น แล้วเป็นแฟนได้ยังไงเหรอ
โอ้คลาสสิกมากค่ะ
เป็นแฟนกันได้ยังไงก็
ไม่ต้อง
ก็จีบเขาอ่ะอ่า ก็จีบเขาแล้วก็ขอเขาเป็นแฟน
จำความรู้สึกแรกได้ไหม
จำได้ผมเจอผู้หญิงคนนี้นะ ครั้งแรกที่ผมคุยผมคุยเอ็มกับเขาผมรู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่น่ารักแล้วก็กวนตีนมากคือแบบ ยังไม่เห็นหน้าเลยแต่รู้สึกว่านี่แหละสเปคกู
แล้วร้องเพลงอะไรให้เขาฟังเป็นเพลงแรก
ถ้าเพลงที่จีบน่าจะเป็นเพลงไม่บังเอิญของกุลวัฒน์นะ
เขามีเพลงโปรดที่รู้สึกชอบที่สุดตอนที่เพชรบ้าร้องไหม
เพลงโปรดของแฟนตอนนั้นเหรอก็เขาก็จะชอบเบเกอรี่อะตอนนั้นอะ เธอชอบพวกเบเกอรี่อืมสไตล์เดียวกันเลย
แล้ว อือหือ ไม่ เธอชอบเมทัล
เฮ้ยก็ได้หมดไง
เธอหลอกเราว่าบอยตายไฟเดย์
เมื่อไรที่คิดที่ฝันถึงสิ่งใด
ได้หมดครับตอนนั้นได้หมด
ได้หมดไม่ได้อ่ะเธอหลอกอ่ะ
เบเกอรี่ด้วยชอบหมดอ่ะไม่ใช่หลอกรักจริง
หลอกว่าให้ไปฟังที่ห้องได้
ไงล่ะหลับเลย <laughs>
ค่ะ ใครที่ตั้งชื่อลูกว่าเพลงรัก
ก็คือผมเองอ่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเพลงรักเนี่ยเพลงอ่ะเพลงรักเนี่ยมันทำให้ผมกับแฟนได้มาเจอกันมันทำให้ผมกับแฟนได้รักกันด้วยคือผมกับฝ้ายอ่ะจะชอบอะไรตรงข้ามกันหมดเลย แม้กระทั่งชื่อเพชรเนี่ยมันเป็นอัญมณีที่แข็งที่สุด ฝ้ายนี่เป็นอะไรที่นุ่มนิ่มที่สุดคือเราจะไม่เหมือนกันเลยนิสัยไม่เหมือนกันเลยแต่ว่า วิวอย่างเดียวที่เหมือนกันก็คือ รสนิยมในการฟังเพลง มันเหมือนกันก็เลยตั้งชื่อว่าให้เพลงเนี่ยมันเป็นสื่อให้ทำให้เราได้รักกันก็เลยตั้งชื่อว่าเพลงรัก
อ่า ทำไมถึงอยากทำคลิปนี้
เพราะว่าก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามีใครอยากจะรู้เรื่องอะไรของผมบ้าง เห็นคนอื่นดาราเขาทำกันก็เลยอยากทำบ้าง
อ่ะคำถามจากคุณฝ้ายศศิธร เคยจีบลูกค้าไหม เคยจีบลูกค้าไหม
เคยจีบลูกค้าไหม ไม่เคยจีบ อืม ก็ไม่เคยจีบ
ให้ให้มือกลองจีบ
ไม่เคย ไม่เคยจีบ เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์ คือมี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 เมียแล้วไง มีเพิ่มมันปวดหัว คนเดียวก็ปวดหัวพอแล้วมึงจะมีทำไมเยอะแยะ นะ
โอเค
หมดละ
หมดแล้ว
โอเค หมดแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่ถามกันเข้ามามากมายนะครับ ก็ มีโอกาสสักปีหน้าเดี๋ยวจะมาทำคลิป Q&A กันใหม่นะฮะเผื่อใครอยากเสือกเรื่องของกู
อ่ะอาจจะเป็นแบบว่า แฟกแบบว่าคือเธอเล่าเลยว่า เรียนที่ไหนที่อะไรยังไงในเล่าเรื่องมาเออเล่าแบบ
เล่าเลย อ๋อ
เข้าใจว่ามันจะเป็น
ได้
คลิปแบบนั้นได้
ได้ งั้นคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามาดูนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งช่องเพชรบ้า เก้าสิบ ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ใน Facebook ก็ เข้าไปกดไลค์ได้นะครับ ชื่อเพจว่าเพชรบ้า เก้าสิบ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆครับ เพชรบ้าลาไปก่อน สวัสดีครับ เฮ้